สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถครับก็พบเจอผมนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดู อิเซกิ NT 554 นะครับหรือ อิเซกิ 54 แรงม้ามือ 2 คันนี้นะครับหลังจากที่นะครับผมก็ได้รีวิว 40 แรงม้า ไปหลายคลิปแล้วหลายคันแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดู อิเซกิ 54 แรงม้ามือ 2 คันนี้นะครับก็สำหรับคันนี้ครับเป็นรถราคาถูกๆนะครับผมก็ขายตามสภาพด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางหน้ายางหลังนะครับตามสภาพนี้เลยนะครับ แต่ผมก็เก็บสีใบดันให้นะครับลองเครื่องลองเกียร์ให้นะครับว่าพร้อมใช้งานนะครับ ก็สำหรับ 54 แรงคันนี้ครับผมจัดชุด นะครับจัดเซตมาพร้อมกับตัวรถใบดันแล้วก็ผาน 6 ใบ 24 นะครับซึ่งเป็นผานคู่ตัวของเขานะครับในราคา 368,000 บาทนะครับส่งฟรี 400 กิโลไม่ว่า ลูกค้าจะอยู่ จังหวัดไหน ของประเทศไทยนะครับผมส่งฟรีให้ 400 กิโลนะครับแล้วก็ 54 แรงคันนี้ผมก็ขายตามสภาพแบบนี้เลย นะครับยางมันอาจจะดูไม่สวยนะครับแต่ มันไม่น่าใช่ปัญหานะครับสำหรับเรื่องยางนะครับสำหรับรถ 54 แรงคันนี้ก็เป็นรถปี 63 นะครับ 2,280 ชั่วโมงนะครับเป็นไมล์แท้ครับ ขายกันแบบตรงไปตรงมาเลยเป็นไมล์แท้นะครับ 2,280 ชั่วโมงนะครับตัวรถใบดันผาน นะครับ ราคา 368,000 บาทนะครับ รถไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ สวยๆ นะครับ นะครับ ของเหลวเราก็เปลี่ยนให้นะครับกองโซล่าเราก็เปลี่ยนให้นะครับ บางอย่างอะไรที่มันตามสภาพก็เราก็ไม่ว่ากันเนาะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับลองติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยผมบังดุลคนขายรถไถครับหรือแอดไลน์ มาคุยกันได้นะครับ นะครับ เซตนี้เลยครับตัวรถใบดันนะครับแล้วก็ผาน6ใบ24นะครับราคา 368,000 บาท นะครับ แล้วก็ นะครับฝากเตือน พี่ๆ น้อง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับรายละเอียดคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 63 นะครับการใช้งานก็ 2,280 ชั่วโมงนะครับ ไมล์แท้ สภาพแท้เลยครับ ชั่วโมงการทำงานครับ 2,280 ชั่วโมงนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ลองเครื่องลองเกียร์ให้เรียบร้อยจัดชุดมากับ ตัวรถใบดันแล้วก็ผาน6ใบ24นะครับราคา 368,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 400 กิโลทั่วไทยนะครับ ก็ ฝากไว้ครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะครับราคาถูกๆก็ฝากอิเซกิ 54 แรงม้ามือ 2 คันนี้ไว้ด้วยแล้วก็ย้ำเลยนะครับสำหรับ พี่ๆนะครับท่านใดที่กำลังมองหารถไถอยู่นะครับ ให้ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับสำหรับผมบังดุลคนขายรถไถผมมี ลายนี้ลายเดียวเลยนะครับ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเลยนะครับแล้วก็ผมก็ขายทั้งรถใหม่นะครับ ขายรถใหม่ด้วยนะครับ ขายรถมือสองด้วยหน้าร้านมีจริงนะครับของมีจริงนะครับนี่อิเซกิกำแพงเพชร นะครับขายทั้งรถใหม่แล้วก็รถมือสองด้วยนะครับ ไม่ว่า พี่ๆท่านใดสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ขอให้ไว้ใจผมบังดุลคนขายรถไถ นะครับ add ไลน์หรือโทรมาคุยกันได้เบอร์โทรเดียวเลยครับด้านล่างนี้ได้เลย นะครับ ก็ฝากไว้ครับ ฝากอิเซกิ 54 แรงม้ามือสองคันนี้ราคาถูกๆนะครับใหม่แท้ๆเลย นะครับขายแบบตรงไปตรงมามีหน้าร้านจริง นะครับฝากไว้นะครับก่อนจากลากันวันนี้ครับผมบังดุลคนขายรถไถ ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube ช่องบังดุลคนขายรถไถไว้ด้วยนะครับ ของแท้ต้องที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมบังดุลคนขายรถไถนะครับขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ